สวัสดีค่ะ ในช่วงพักเที่ยงนะคะ วันนี้นะคะ หมวยนะคะจะมาชวนทำเรื่องง่ายๆนะคะ ชวนทำเรื่องง่ายๆ แต่ว่าทำแล้วได้ตังค์เอาไหมคะ มีใครจะเอาไหมคะ ชวนทำเรื่องง่ายๆ แต่ได้ตังค์นะคะ ตามแคปชั่นที่ขึ้นไว้ข้างบนว่า ชวนทำเรื่องง่ายๆ แต่ได้ตังค์นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านในโลกออนไลน์วันนี้ลองคิดดูค่ะว่าในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยนะคะ ในชีวิตประจำวันของตัวท่านเองเนี่ย ท่านเป็นผู้ซื้อหรือเป็นผู้ขายมากกว่ากันนะคะ ซื้อกับขายเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเราเป็นผู้อะไรมากกว่ากันนะคะ โดยส่วนตัวแล้วของหมวยนะคะ หมวยเป็นผู้ซื้อค่ะ เป็นผู้ซื้อทรัพย์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็นผู้ซื้อ เป็นผู้ซื้อแบบทั้งวันเนี่ยซื้อตั้งหลายทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปรวมว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ซื้อนั่นเองนะคะ เพราะว่าน้อยมากที่จะขายนะคะ น้อยมากที่จะเป็นผู้ขาย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ หลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนหมวยนะ เพราะว่าระหว่างการซื้อกับการขายเนี่ย หลายๆคนอาจจะซื้อง่ายกว่าขายนะคะ หลายๆคนซื้อง่ายกว่าขายแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะหมวยก็เลยจะมาชวนนะคะ ชวนเป็นชวนทำนะคะ ชวนทำอะไรง่ายๆที่เราทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเรานะคะ แต่ว่าได้ตังค่ะ ก็คือชวนมาเป็นผู้ซื้อนั่นเองนะคะ การที่เราเป็นผู้ซื้อเนี่ยนะคะ ที่ที่จริงแล้วเราก็ซื้อปกติของเราอยู่แล้วนะคะ ในการที่เราไปซื้อข้าวซื้อของซื้อเอ่อของกินของใช้หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเราเองนะคะ เราก็เป็นผู้ซื้อออกจะบ่อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ หลายท่านที่กลัวนะคะ หลายท่านที่แบบว่าไม่ชอบการขายนะคะ ไม่ชอบการขายเลยนะคะ อย่ามาชวนฉันขายไม่เก่งฉันขายไม่เป็นนะคะ วันนี้ก็เลยจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาชวนให้มาเป็นผู้ขายนะคะ วันนี้มาชวนให้เป็นผู้ซื้อค่ะเป็นผู้ซื้อนะคะ หมวยเองเป็นผู้ซื้อนะคะ เป็นผู้ซื้อส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นผู้ขาย เพราะว่าเราซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมากินเพื่อที่จะบำรุงสุขภาพร่างกายของเราเอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีคนถาม มีคนทัก เมื่อมีคนถาม มีคนทักนะคะ แล้วทำไมเราถึงจะไม่ตอบตามความจริงนะคะ ว่าเรากินอะไร ทำไมสุขภาพเราดี ทำไมเราแข็งแรงทำไมหน้าตาเราเปลี่ยนไป ผิวพรรณเราดูสดใสขึ้น อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็แค่บอกตามความจริงค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จะขายสินค้านะคะ สิ่งที่หมวยพูดว่าขาย ขายดี ขายไม่ดีเนี่ย คือขายตัวเองค่ะ ขายร่างกายตัวเองนะคะ ขาย กายเนื้อของตัวเองนะคะที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากจากคนที่ค่อนข้างขี้โรคผุพังนะคะหมวยเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างขี้โรคผุพังเลยทีเดียวนะคะผุผุพังทั้งภายในนะคะเมื่อภายในมันผุพังภายนอกมันจึงผุพังนะคะเราเน้นที่เราจะไปซ่อมบำรุงภายในนะคะเมื่อเราซ่อมบำรุงภายในเราได้ที่แล้วนะคะภายนอกเรามันก็สดใสออกมาเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ใช่ยารักษาโรคแต่คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเสริมอาหารเป็นเสบียงที่เอาไปเติมให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะไม่ใช่ยารักษาโรคที่ไปกินแก้ปวดแก้เมื่อยแก้นั่นโน่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะฟื้นฟูเราก็ต้องกินอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะซึ่งสารสกัดสมุนไพรเหล่านี้เป็นเป็นอาหารที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะคะวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันสำหรับคนที่เล็งๆอยู่นะคะเล็งๆอยู่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราชวนมาแล้วมากับเราก็กลัวว่าจะได้ขายของ วันนี้ก็เลยบอกตามตรงเลยว่าไม่ได้ชวนใครมาขายทั้งนั้นค่ะ หมวยเองก็ไม่ได้ขายนะคะถ้ามาซื้อที่บ้านหมวยเนี่ยหมวยก็จะบอกว่างั้นเอาไปกินก่อนนะคะเอาไปกินก่อนถ้าอยากจะกินเยอะๆไปซื้อที่พลังศรัทธามหาลาภนะคะเพราะว่าสินค้าที่บ้านหมวยเยอะแยะมากมายเนี่ยหมวยเอาไว้กินเองนะคะหมวยเอาไว้กินเองเอาไว้กินบำรุงร่างกายตัวเองฟื้นฟูร่างกายตัวเองแล้วก็คนที่ตัวเองรักคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกสามีนะคะพี่น้องทุกคนนะคะปู่ย่าตายายให้กินหมดเลยนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นของดีเราก็อยากจะให้คนที่เรารักเนี่ยกินนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ใครป่วยนั่นเองนะคะไม่อยากให้ใครป่วยเป็นการป้องกันการป่วยนะคะของเราเนี่ยเป็นสเต็ปที่ มาก่อนป่วยนะคะให้คือจะแนะนำเสมอว่า ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทตามคำของตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็คือ ไม่ต้องรอให้ตัวเองป่วยนะคะให้ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทก็คือกายเนื้อเรานะคะกายสังขารเราเนี่ยเราต้องดูแลเขาให้ดีเพราะว่าเมื่อเราดูแลเขาให้ดีเราจะมีโอกาสที่จะป่วยน้อยที่สุดนะคะน้อยที่สุดมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆเนี่ยมันจะป่วยน้อยที่สุดหรือถ้ามันจะป่วยแล้วมันตายไปเลยก็เรื่องของก็เรื่องของมันนะคะเราเอาไปห้ามไม่ได้ตามบุญตามกรรมเนาะแต่ว่าณวันนี้ที่เรายังมีสติเรายังเรายังฉุกคิดเรายังรู้ทันเราดำเนิน ชีวิตเราเนี่ยตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเราไม่ประมาทนะคะเราไม่ประมาทในชีวิตนะคะเราไม่ประมาทในชีวิตเราไม่ประมาทในวัยเราว่าวัยเราเนี่ยยังหนุ่มยังสาวยังไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกเราไม่ประมาทนะคะเราไม่ประมาทแบบนั้น ไม่ประมาทในชีวิตว่าชีวิตเราเนี่ยจะยืนยาวไม่ประมาทในวัยว่าวัยเรายังหนุ่มยังสาวไม่ประมาทในอีกหลายๆอย่างนะคะไม่ประมาทอะไรสักเรื่องเลยจะเป็นการใช้ชีวิตที่ ดีที่สุดนะคะแล้วก็มั่นคงที่สุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการไม่ประมาทในในเรื่องร่างกายเนี่ยก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีโทษให้น้อยที่สุดนะคะให้น้อยที่สุดไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินเลยหรอกนะคะแต่ว่ากินได้แต่กินให้น้อยที่สุดเมื่อกินอะไรที่มันเป็นพิษหรือว่าอะไรเป็นที่มันน่าจะส่งผลร้ายกับร่างกายเราเนี่ยนะคะก็ควรจะให้ร่างกายเราเนี่ยได้ขับมันออกให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันโดยการเสริมเสบียงหรือว่า supply ดีๆของสารสกัดสมุนไพรเนี่ยเข้าไปขับไปปรับไปซ่อมส่วนที่มันพังไปแล้วนะคะก็ไปสามารถไปปรับขึ้นมาแล้วก็ซ่อมสร้างใหม่ได้นะคะหรือว่าส่วนที่มันเป็นของเสียที่มันติดค้างอยู่ในร่างกายเราก็ไปขับออกมานะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยขับนะคะจริงๆแล้วส่วนที่ขับก็คือร่างกายเรานี่แหละนะคะร่างกายเราขับเองร่างกายเราคือกลไกมหัศจรรย์นะคะในการขับสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมออกไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราสารสกัดสมุนไพรบ้านมหาลาภเนี่ยเป็นเสบียงหลักสำคัญในการที่จะช่วยร่างกายเราเนี่ยให้ขับให้ขับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืม ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะอย่าอย่าเพิ่งรอให้ป่วยนะคะเพราะว่า อย่างที่หมวยบอกนะคะว่าคนในบ้านของหมวยเนี่ยจะพยายามให้ได้กินให้มากที่สุดเลยถ้าใครจะกินเนี่ยก็คือให้กินเลยนะคะ เว้นแต่ว่าเขาไม่อยากกินนะคะเราถึงจะไปบังคับเขาไม่ได้นะเราเราเราก็แบ่งปันสำหรับคนที่มองเห็นเช่นเดียวกันกับที่เราเห็นนะคะ เมื่อเขาจะกินเราก็มีหน้าที่แบ่งให้เขากินสารสกัดสมุนไพรเยอะแยะจึงไม่ได้มีไว้ขายนะคะที่บ้านมหาลาภช็อปอมรพันธ์เนี่ยนะคะไม่ได้มีไว้ขายแต่ว่าถ้าท่านไหนอยากจะกินด้วยเราจะพาไปซื้อค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยบอกว่ามาชวนเป็นผู้ซื้อค่ะผู้ซื้อเป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะทำง่ายกว่าขายแน่นอนนะคะเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อนะคะเราเปลี่ยนที่ซื้อเราเปลี่ยนวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายเราแทนการที่จะไปรักษาเพราะว่าถ้ามีคนในบ้านป่วยคนนึงเนี่ยมันไม่ได้ป่วยแค่คนเดียวนะคะมีคนป่วยนอนโรงพยาบาลคนนึงเนี่ยมันจะเหมือนกับมีคนป่วยเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะป่วยหนึ่งคนก็คือป่วยทั้งบ้านเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยชวนมาเป็นผู้ซื้อมาทำเรื่องง่ายๆที่เราทุกคนทำกันอยู่แล้วนะคะเราทุกคนเป็นผู้ซื้อได้ง่ายมากอยู่แล้ววันนี้เราแค่เปลี่ยนที่ซื้อนะคะแล้วซื้อกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรบ้านมหาลาภเนี่ยทำให้เราเนี่ยนะคะมีเงินนะคะซื้อแล้วได้ตังค์นะคะซื้อแล้วได้ตังค์คืนหลังจากนั้นถ้าเมื่อคุณมีสุขภาพร่างกายที่มันดีขึ้นมันโอเคขึ้นนะคะมีคนถามคุณว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาผิวพรรณดูดีขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายดูแข็งแรงขึ้นทำไมถึงเปลี่ยนไป หลังจากนั้นเรามีหน้าที่แค่บอกตามความจริงว่าเราไปกินอะไรมานะคะเราไปกินอะไรมาเราดูแลตัวเองด้วยอะไรทำไมเราเปลี่ยนไปทำไมเราหน้าตาผิวพรรณดูเปลี่ยนไปสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็บอกตามความจริงเพราะว่าการบอกของเรานั่นแหละค่ะคือการมาของเงินนั่นเองนะคะเราบอกออกไปแล้วเราก็จะได้เงินนะคะถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายเช่นเดียวกันกับเรานะคะเราก็แค่ชวนเขาไปซื้อชวนเขามากินด้วยกันเราไม่ได้ขายให้ใครนะคะเราไม่ได้เป็นเน้นว่าต้องไปขาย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 อะไรอย่างนี้ไม่ได้เน้นค่ะแต่ถ้ามีคนอยากจะ ขอซื้อไปกินก็ด้วยความที่เป็น มีเขาเรียกว่าอะไรมนุษยสัมพันธ์เราก็ต้องแบ่งขายให้ถูกไหมถ้าเกิดว่ามีเขาเขามีความต้องการด่วนที่จะกินอะไรเงี้ยก็คงไม่ขี้เหนียวเกินไปที่จะแบ่งให้เขากินแบ่งแบ่งขายให้เขานะคะแต่ณวันนี้งานของเรานะคะงานของคนที่เป็น ผู้บริโภคหรือเป็นสมาชิกของพลังศรัทธามหาลาภเนี่ยไม่ใช่งานขายนะคะแต่เป็นการเป็นผู้ซื้อเป็นผู้ซื้อแล้วก็เป็นดารานะคะเป็นดาราโดยการบอกต่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงคนที่ อยากรับโอกาสเช่นเดียวกันกับเราว่าเราทำยังไงนะคะเราทำยังไงในการที่เราเป็นคนกินผลิตภัณฑ์เนี่ยเราทำยังไงเราถึงจะได้กินผลิตภัณฑ์อย่างนี้ไปนานๆนะคะเราถึงจะได้กินผลิตภัณฑ์ไปนานๆแล้วเราก็ถือโอกาสนี้ในการแบ่งปันเป็นการบอกบุญนะคะเป็นการบอกบุญแล้วก็ส่งต่อโอกาสดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะการกินตรงนี้คือการดูแลตัวเองเป็นหลักแล้วหลังจากนั้นทำการบอกบุญประชาสัมพันธ์ไปหาคนที่เขาอยากจะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันกับเรานะคะกราบขอบพระคุณการกดไลค์นะคะ การเปลี่ยนที่ซื้อนะคะเปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนวิธีในการดูแลตัวเองโดยที่ พึ่งการรักษาทางเคมีนะคะทางที่จะต้องใช้ยาไปตลอดไปยาวนานอะไรเงี้ยนะคะเราก็ เราเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะว่า ร่างกายเราเนี่ยป้องกันไว้ดีกว่าที่จะมานอนรักษาเนาะงานง่ายๆของบ้านมหาลาภคือการเป็นผู้ซื้อนะคะใครที่บอกว่าตัวเองขายไม่เก่งไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราไม่ได้ชวนให้ขายนะคะเราชวนมาเป็นผู้ซื้อแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะดูแลตัวเองให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นแล้วไปทำบุญนะคะไปทำบุญโดยการส่งต่อข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆและโอกาสดีๆในการที่จะพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับมวลมนุษยชาติให้กับเพื่อนมนุษย์ของเราบนโลกใบนี้นะคะสิ่งที่เราได้มานะคะถ้าเราโฟกัสให้ถูกจุดนะคะเราจะทำได้อย่างมีความสุขมากนะคะสิ่งที่เราโฟกัสหมวยโฟกัสสิ่งแรกเลยคือสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวของตัวเองที่จะต้องมีสุขภาพดีโฟกัสอันดับที่สองคือการแบ่งปันส่งต่อนะคะขยายโอกาสสู่เพื่อนมนุษย์ที่กำลังมองหาโอกาสในการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองและ การสร้าง ชีวิตของตัวเองสร้างอนาคตของตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องขาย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 เพื่อที่จะเอาเงินเงินเงินไม่ใช่นะคะเราโฟกัสสุขภาพแล้วเราก็โฟกัสการแบ่งปันไปถึงคนที่ต้องการโอกาสดีๆนะคะโอกาสดีๆในการสร้างสุขภาพและสร้างรายได้ค่ะคนที่เราส่งต่อไปหาวันนี้คือคนที่ เน้นการสร้างนะคะเน้นการสร้างไม่ใช่การขายนะคะสร้างสุขภาพก่อนแล้วก็สร้างชีวิตนะคะด้วยการทำอาชีพนี้ที่หมวยเรียกว่าอาชีพมหาลาภเป็นอาชีพบุญ ที่คนที่ตามเรามาจะได้ทั้งสุขภาพที่ดีและมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเรียนรู้แล้วก็มาจับมือจับมือลุยกับเราเต็มที่นะคะ คนที่หมวยนะคะคนที่ไปชวนท่านมาไม่มีทางที่จะปล่อยมือท่านแน่นอนนะคะเราจะต้องสำเร็จไปด้วยกันนะคะถ้าท่านไม่สะบัดมือหมวยทิ้งแล้วก็เดินหนีนะคะไม่มีทางปล่อยมือท่านแน่นอนค่ะวันนี้อยู่ที่ท่านนะคะทุกการตัดสินใจสมุนไพรจะดีแค่ไหนนะคะถ้าท่านไม่ตัดสินใจลอง ด้วยตัวท่านเองท่านก็จะไม่รู้ว่ามันดีกับสุขภาพท่านอย่างไรนะคะและอาชีพนี้อาชีพมหาลาภอาชีพบุญ ถ้าท่านไม่ตัดสินใจที่จะลงมาทำอาชีพบุญนี้ด้วยกันท่านก็ไม่รู้เช่นเดียวกันค่ะว่า ความพิเศษความมหัศจรรย์แล้วก็ความอิ่มเอมเปรมปรีในหัวจิตหัวใจที่มันมากกว่าเงินนะคะ มันเป็นอย่างไรค่ะเงินและความสวยคือผลพลอยได้ที่ให้ ให้เรานะคะถึงเราจะไม่อยากได้เราก็จะได้เพราะเราเป็นคนมหาลาภค่ะคนมหาลาภนะคะสิ่งแรกที่จะได้คือสุขภาพที่แข็งแรงและสิ่งต่อไปก็คือบุญบารมีแล้วก็จิตใจที่เป็นผู้ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันไปสู่เพื่อนมนุษย์ของเราบอกเลยนะคะว่าวันนี้เงินและความสวยเป็นแค่ผลพลอยได้ค่ะที่คุณ เงินและความสวยนะคะ บอกว่าเงินและความสวยเป็นแค่ผลพลอยได้เงินและความสวยความหล่อความดูดีของของร่างกายเราเนี่ยนะคะที่หลังจากการที่เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยนะมันเป็นแค่ผลพลอยได้นะคะ ยังไงถึงไม่อยากได้ยังไงเราก็จะต้องได้นะคะเพราะว่าคนมหาลาภจะต้องได้โชคลาภอันมหาศาลค่ะวันนี้แบ่งปันในช่วงเที่ยงนะคะเพียงเท่านี้ค่ะด้วยสารสกัดสมุนไพรบ้านมหาลาภทั้งหกตัวนะคะที่ที่หมวยเองนะคะเทิงกินเทิงอาบเนาะค่ะเนาะเทิงกินเทิงอาบเพราะว่าศรัทธาในผลิตภัณฑ์หลายคือกินแล้วมันดีกับตัวเองแล้วก็แบบสะออนสะออนกว่าเงินนะคะสะออนกว่าเงินกับคือนี่แหละค่ะ สมุนไพรมหาลาภนี่แหละค่ะสะออนกว่าเงินนะคะ คันแม่นั่นนี่ เห็นอันนี้ว่างอยู่ เห็นสินค้ามหาลาภว่างอยู่ถนนกับเงินแบ่งพันว่างอยู่กับสิแลนไปหยิบเอาสินค้าก่อนจังสิแลนไปหยิบเอาเงินนะคะ เพราะว่าสะออนสะออนสินค้ามหาลาภหลายกว่าสะออนเงินค่ะ เพราะว่าหูดีนะคะ รู้ดีแล้ววันนี้ว่าต่อให้เรามีเงินร้อยล้านนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราป่วยขึ้นมาเขาจะตัดนมตัดมดลูกตัดแขนตัดขาเราเงินร้อยล้านนั้นก็ไปจ้างใครมาโดนตัดแทนเราไม่ได้นะคะ จริงหรือไม่จริงท่านคิดเองดูก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีใครที่มองเห็นแล้วก็คิดแบบเดียวกันกับหมวยนะคะ ก็มาคุยกันได้ค่ะ โอเคอุ้ยลืมแบ่งปันไปนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็แบ่งปันไปถึงเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านที่ต้องการโอกาสดีในการดูแลสุขภาพ แล้วก็โอกาสดีในการสร้างรายได้นะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีการมาเปิดโอกาสทางการสร้างเสริมสุขภาพและการสร้างเสริมรายได้ที่โรงแรมชาลองบูติกนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชานเมือง ไปเจอกับหมวยแล้วก็ทีมงานนะคะ ได้ที่โรงแรมชาลองบูติกตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาโอกาสดีๆอยู่นะคะ มาเป็นคนมหาลาภด้วยกันค่ะ แล้วท่านจะได้ชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย